สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคาซัคสถานจะพบนอร์ทมาซิโดเนีย เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าอิตาลีจะพบมอลโดวา เอสโตเนียจะพบนอร์เวย์ โครเอเชียจะพบกับเช็ก เบลเยียมจะพบกับเวลส์ และหมู่เกาะแฟโรจะพบกับยิบรอลตาร์ โปรแกรมฟุตบอลโคซาฟาคัพในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกามาดากัสการ์จะพบเอสวาตินี และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาคอโมโรสจะพบกับบอตสวานา โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติในคืนนี้นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา อิเคียวทารากินีจะพบแคเมรูน ยูกันดาจะพบแกมเบีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาลิกเตนสไตน์จะพบสกอตแลนด์ เวลาเที่ยงคืนโคโซโวจะพบคอโมโรส เวลาตีหนึ่งมอนเตเนโกรจะพบอาร์เมเนีย และเวลาตีสามโมร็อกโกจะพบกับเบนิน และโปรแกรมฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในเช้าวันนี้นะครับ เวลา หกโมงเช้านี้ พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์จะพบเซนต์หลุยส์ซิตี้ เวลา แปดนาฬิกาไวท์แคปจะพบซีแอตเทิลซาวเดิร์สและ แอล เอ เอฟ ซี จะพบสปอร์ติ้งเคซีนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ